มานั่งตรงถังนี้มา ตรงถังทิ้งแล้ว โอ้ยหูแทบแตก จืดเลย เฮียน่าจะมายืนตั้งนานแล้วมาชวนตั้งนานแล้ว
พอชวนย้ายหมายปุ๊บ
ชวนย้ายหมายอ่ะ ฮะ พอจะชวนย้ายหมายแล้วเอาเลย ยังไม่เห็นปลาแล้วเตรียมตะขอไว้ก่อนแล้ว <laughs>
ไอเรือลำนั้นมันพาไปเปล่า
ไม่รู้ดิ <laughs> นะครับ มาแล้วสไตล์เมื่อวานก็สไตล์นี้แหละ เมื่อวานอยู่นู่นครับ ข้างทุ่นนู่น วันนี้ขยับมานี่ สละเปล่าก็ไม่รู้นะ อะไรก็ได้เนาะ โอ้ยวิ่งทีเดียวเองเว้ย นี่ตามเลยอ่ะมันจะมามึนอีกทีแล้วใกล้ๆนี่แหละทุ่นหายแล้วทุ่นจมแล้ว เฮียดูด้วยนะ ครับเบรกไม่ต้องเซตอีกแล้ว เฮียไม่จับบนอ่ะ จับข้างบนอ่ะ จะได้เรียงสายเอ็นให้ผมด้วยเด้อ
เห็นลูกค้านี่ขึ้นโอนจริง
ลูกค้าก็มา ปิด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  <laughs> มาแล้วเฮียดูด้วย ดูด้วยนะเฮียระวังเอามุดเข้าท้องเรือนะโอ้ยาวบืดเลยพวกนั้นเนาะ โอ้ยใหญ่เดี๋ยว เฮียก้มลงก้มลงก้มลงมันจะเข้าท้องเรือก้มลงไม่ต้องไปสนใจหรอกเอาลงกดลง ครับ จุ่มได้ไม่เป็นไรคันผม ปาด
ลุ้นว่ะ
ใจเย็นครับค่อยๆงัดไม่อินทรีบ้าง
โอ้
น่าจะเป็นอินทรีนั่นน่ะอินทรี ใช่หวะใช่ใช่นั่นนั่นเฮียถ้ามันจะเข้าท้องเรือเฮียกดจมไปเลยนะ
ไหนอะหนูยังไม่เห็นเลย
ดูด้วยถ้ามันเข้าท้องเรือก็ไม่ต้องปั่นครับโอเค กลัวมันเสียวขาอินทรีครับ อินทรี
ช่วงดีๆนะที่รัก
เฮียระวังนะระวัง มา เฮียระวังถ้ามันนั่นก็อย่าหมุนเอางัดขึ้นงัดขึ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบ็ดมันเล็ก เดี๋ยว กอไปด้วยครับค่อยๆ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 เฮีย มาโอ้ยเนาะโอ้ยเฮียใจเย็นปล่อยไปวิ่งไป เบ็ดเล็กด้วย เฮียใจเย็นเด้อ ค่อยๆค่อยๆพยุงขึ้นค่อยๆพยุงขึ้นมันล้วงไม่ถึง เปียก
เดี๋ยวเราช่วย
ไปเฮียถอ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 ย
เฮ้ยเคลียร์พื้นที่
โอ้ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษขอโทษนะขอโทษท่านผู้ชมทางบ้านก่อน หน้าเปียก โอ้ย โอ้ย ถอดตะขอเลยเงี้ยถอดตะขอเงี้ยระวังระวังมันแหวง
แม่
อะไรเว้ยลอกใหม่ ไอ้เต็กเลี้ยงสองตัวตัวนี้ สบายทำกับสถิติได้แล้ว <laughs> เฮียระวังมันดิ้นนะครับ โอ้ติดหมดเลย ติดหมดเลยเอาเฮียปลดเบ็ดก่อนเดี๋ยวค่อย ถ่ายรูป
เฮ้ยรอบนี้คู่กับเพื่อน
ฟาว ฟาว
เฮ้ยไม่เอาหรอก
ปากติด
ตะขอหัก ตะขอหักไปตา
นี่ติดสามทาง
หักไปทาง
อืม
โทรมาแย่
ไอ้ลูกค้าก็โทร
อ่ะ
อ่ะ
จับใต้เหงือกจับใต้เหงือก คุกเข่าคุกเข่าขอเข้ามาเหรอ
ยืนไม่ได้เดี๋ยวตก
แบก เดี๋ยว